บังโมจัดให้ บังโม2 เมตรมันจบแล้วครับผม save โอเล่ save โอเล่ save โอเล่ เอาอีกลูก save โอเล่ บังโม ความลูกเดียวหาย ก็ เมื่อวานแมนยู เรียบร้อยดี นะครับลิเวอร์พูลก็ ฟอร์มดีนะปีนี้ลิเวอร์พูลมีลุ้นแชมป์นะ ลิเวอร์พูลมีลุ้นแชมป์ คิดยังไงกับผีเมื่อคืนก็เป็นเห็นใจผีแดงนะครับ อารมณ์แบบนี้อาการแบบนี้เด็กหงอย่างผมเนี่ย เด็กลิเวอร์พูลอย่างผมเคยเป็นมาก่อนแล้วเป็นมาหลายปีด้วย เพิ่งปลดล็อกไปเมื่อ2 ปีก่อนนี่เองนะที่ได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกนะฮะแล้วก็ มาได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ปีที่แล้วก็กระท่อนกระแท่นนะเพราะฟานไดค์เจ็บ ปีนี้ก็ค่อนข้างจะลงตัวนะแต่ก็เสมอไป3นัดตอนนี้อยู่อันดับ2นะ แมตช์หน้าเนี่ยเจอกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยผมว่านะ ลิเวอร์พูลมีแต่เสมอกับชนะ ไม่น่าจะแพ้แมนยูนะครับ แต่ก็ไม่แน่ บอลอย่างแมนยู แพ้ใครแพ้ได้ แต่ลิเวอร์พูลเขาจะไม่ยอมแพ้ ไอยอมมันไม่ยอมแต่มันจะสู้กันไม่ได้นะครับฟอร์มปัจจุบันนะครับ